เลิกเป็นนางเอกช่องดังรอผู้ชายคนนี้ถึง 15 ปี เปิดเรือนหอ ดร.หมวย อริสรา ผู้ประกาศข่าวช่อง 3 ไม่ต้องหลังใหญ่แต่อบอุ่น รอ 15 ปีคุ้มมาก ตั้งหน้าตั้งตารอมานานกว่า 15 ปีนับจากแต่งงาน สำหรับลูกคนแรกของ ดร.หมวย อริสรา กำธรเจริญ ซึ่งแต่งงานกับต๋อย ปกรณ์ วิภาตวัฒน์ สามีมาตั้งแต่ปี 2545 รอคอยมานานตั้งแต่แต่งงาน วันมีทายาทก็ลุ้นกันมายาวนานมาก จนกระทั่งวันน้องกรณ์ออกมาทุกคนดีใจ จนวันนี้คุณแม่ดร.หมวยถึงกับโพสต์ขอบคุณคุณหมอผู้ดูแลคนมีลูกยาก และได้ลูกชายน่ารักสมใจ น้องกรณ์ น่าเอ็นดูหลับพริ้มน่ารักน่าชังสุดๆไปเลยค่ะแม่หมวย ดาวที่ยังค้างฟ้าอยู่แม้พระอาทิตย์จะเริ่มทอแสงขึ้นวันใหม่ ไม่ต่างอะไรจากเธอคนนี้ หมวย ดร.อริสรา กำธรเจริญ ที่เริ่มปรากฏตัวบนหน้าจอจากการเป็นผู้ประกาศรายการที่ช่อง 9 อสมท และหลังจากคว้าตำแหน่งรองสาวแพรวในปี 2539 เธอก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว ทั้งเล่นละคร เป็นพิธีกร และเป็นผู้ประกาศข่าว ที่ในช่วงหนึ่งนั้นแทบจะเรียกได้ว่า เปิดโทรทัศน์ช่องไหนต้องได้เห็นหน้าของเธอในบทบาทที่แตกต่างกันออกไป และไม่ใช่แค่ในจอเท่านั้น หากนอกจอเองเธอก็รับหลายบทบาทเช่นกัน ทั้งอดีตอาจารย์คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กรรมการบริหารมูลนิธิรักไทย และอีกบทบาทสำคัญที่เพิ่งเริ่มต้นกับการเป็นแม่ ที่เธอรอคอยมานานถึง 15 ปี เบื้องหน้าสวยงาม ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เบื้องหลังนั้นสวยงามเช่นนั้นไหม มันก็เหนื่อยนะ มีบางงานที่เราทำแล้วเราคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็พยายามให้กำลังใจตัวเอง อย่างตอนทำงานกับพี่ยุทธ สรยุทธ สุทัศนจินดา พี่ยุทธก็จะให้กำลังใจเสมอว่าไม่เป็นไร มันมีวันให้เราแก้ตัวใหม่ ทำให้ดีขึ้นได้ในทุกวัน หรือถ้าทำพิธีกรก็มีเหมือนกันที่บางงานเพอร์เฟกต์มาก แต่บางงานเรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็จัดการกับความรู้สึกตัวเองยากเหมือนกัน แต่ก็พยายามให้กำลังใจตัวเองแหละ ว่าเรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วทำให้ดีขึ้นในงานหน้า ทุกวันนี้ก็ยังฝึกอ่านอยู่นะ แต่ก่อนหน้านี้จำได้เลยว่านั่งฝึกอ่านจากที่บ้าน ตอนนี้เราก็ยังฝึกฝนอยู่ในเรื่องของการออกเสียง คนขับรถของเรารู้เลยว่าทุกเช้าในรถเราจะออกเสียงมาดังๆ ก็ต้องพยายามฝึกแล้วเรียนรู้ งานที่ทำมันมีอะไรให้เรียนรู้อยู่เสมอ บางทียังนั่งดูพี่หนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแส อยากรู้วิธีการสัมภาษณ์ของพี่หนุ่ม ถ้าไม่รีบไปไหนก็จะนั่งดูต่อในสตู หรือการเขียนขอทุน เราอยากทำสื่อดีๆออกมา ก็พยายามหาโอกาสที่จะให้เราได้ทำงานสื่อสารรณรงค์ นอกจากหาโอกาส ก็หาความรู้อยู่ตลอดว่าแคมเปญดีๆมันเป็นยังไง